โรงแรมเดอะสยามริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีดีไซน์ที่คลาสสิกอลังการอะไรตรงไหนอีกบ้าง ต้องให้คุณน้อยวงพรูพาไปชมกันต่อนะครับ โอ้นี่ตอนนี้เราเข้ามาในห้องอะไรนะครับคุณน้อยครับ
นี่คือห้องหนังสือรวมกับห้องฉายหนังของเราครับ ขวามือก็จะเป็นพวกตู้ที่น้อยสะสม ส่วนมากจะเป็นตู้ทองนะฮะโอเค
นี่คือมันรถตู้จากร้านขายทองอะนะใช่ไหมของโบราณ
ใช่สะสมพวกหนังสือโบราณมากเกี่ยวกับสยามนี่เป็นชุดทหารญี่ปุ่นนะ
อ๋อ เก็บขนาดนี้มีวิญญาณแถมมาด้วยไหมครับเนี่ย
ผมไม่เคยเจอนะฮะ ผมจะคิดว่าเมื่อที่เราสะสมของชิ้นของใครคนนั้นเนี่ยเขาก็จะดูแลเราอะผมก็ respect ของที่เขาเคยมี
แล้วมาดูแลเขาให้เขาอย่างดีเลยนะ
ใช่ฮะ นี่ก็มาห้องฉายหนังแขกเราสามารถจองกันได้แล้วมาดูหนังได้เก้าอี้ฉายหนังจาก
เที่ยวมาเนี่ย อันนี้ของเก่านะ
นี่ก็เป็นของปารีสนะเก้าอี้ดูพวกออเปร่ากล้องที่น้อยสะสมด้วยกล้องโบราณนะฮะก็จะอยู่ข้างหลังนี้ พวกการ์ตูนเกี่ยวกับ Star Wars ภาษาไทยที่เราเคยมีอย่างเงี้ยมันเวลาฝรั่งเห็นเขาก็จะชอบว่าโอ้ Star Wars นี่ก็เป็นพวกตั๋วโบราณหนังไทยอาจเป็นพวกตั๋วที่น้อยสะสมมาเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีที่ไหนที่ติดแอร์เลย สถานที่เดียวที่คนมารวมตัวกันได้ในห้องแอร์คือการไปดูหนังครับ
ครับทีนี้เข้ามาชมห้องพักสุดหรูของโรงแรมเดอะสยามของน้อยบ้างนะครับ
อ๋อฮะ เออเรียกว่า Riverview Suite มีราคาที่สุดในตึกนะฮะเออในโรงแรมทั้งหมดมีแค่ สามสิบเก้า ห้อง
พรุ่งนี้จะมาพักที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับพรุ่งนี้มีมีฉลองวันเกิดกับลูกฮะ
เอาละฮะ
ก็มันไม่มีที่ไหนจะไปที่ที่ที่ปลอดภัยก็เลยเราเราก็โชคดีมีโรงแรมมาสนุกด้วยกันนะฮะว่ายน้ำด้วยกันนะฮะ
ให้คุณน้อยนี่ลูกกี่คนนะฮะ
น้อยมีสองฮะเออ
โอ้แล้วภรรยาฮะ
เออภภรรยาน้อยก็เออก็เออก็ก็มีคนเดียวสิ
ช่วงเวลาไม่มีโควิดปกตินี่เท่าไหร่ครับประมาณ
high season ก็สามหมื่นสองหมื่นแปดอ้ย่างเงี้ยนะฮะเวลาช่วงหน้าฝนก็ถูกลงหน่อย
โอ นี่ฮะ ตอนนี้ลดราคา
ตอนนี้ก็ประมาณ แปดพัน
โอ้โห โอกาสทองนะ
ช่วงโควิดนี้มันก็มันแล้วแต่แล้วแต่ wave ไหนนะฮะ เท่าที่ผมสังเกตเวลาคนเริ่มฉีดวัคซีนคนก็กล้าขึ้นนะฮะ ก็สารภาพจันทร์ถึงพฤหัสมันก็เงียบหน่อย บางทีคืนละแค่
เออ
สาม ห้องเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี สิบสาม ห้อง ก็ดีคือ
นะ
สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะนะ
เอออืม
ใช่ มันก็ตามสารภาพเหมือนกับเวลาคนบอกว่าโรงแรมแพง จริงๆมันก็เป็นเรื่องธุรกิจเรามีแค่ สามสิบเก้า ห้องบนที่ดิน เก้า ไร่เนี่ยมันจะให้โรงแรมไปได้ไม่ขาดทุน จริงๆเราสามารถขายคืนละ ห้าพัน บาท แล้วก็เต็มแบบได้เสมอนะ แต่ว่าโรงแรมมันต้องทำให้ถึงจริงๆนะฮะว่าละคนมาอยู่ต้องบอกเออคุ้มจริงๆแบบว่ามันคุ้มผ่านความส่วนตัวความความ
เออครับ
service อย่างเงี้ยฮะ จริงๆผมสร้างโรงแรมนี้ก็ผมชอบมากเลยเวลาคนไทยมามาโรงแรมมาชมมามาเยี่ยมเราฮะผมก็ขอบคุณเวลาพวกระดับโลกพวกเดวิดเบคแฮมมาอยู่อยู่แล้วแต่ว่าคนไทยเรา connect กับหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมโชว์ในในตู้เตอร์อะไรในโรงแรมมากกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติฮะเอ่อมันเป็นการประทับใจจริงๆเลยผมอยากให้คนหลายคนมาเยี่ยมเรานะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะมาอยู่กันคนละห้องหนึ่งสามสี่คนก็ได้ฮะแล้วผมก็จะพร้อมที่จะมา พร้อมที่จะมาเต้นให้ทุกคนแล้วกันนะฮะผมก็จะ ผมก็จะขึ้นเตียงแล้วก็ร้องให้คุณฟังได้นะทุกสิ่งที่ใจฉันเคยใฝ่หา ดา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  ก็เพราะทุกอย่างที่เธอเคยได้ทำนั้นเปลี่ยนใจที่เคยบอบช้ำความอ่อนโยนทุกๆถ้อยคำ คอยตามและทำให้ความหวังของฉันกลับมา สวัสดีครับทุกคนครับ เย้กระโดดได้สบาย
นะครับ
ย้อนไปเมื่อสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เดือนกรกฎาคม คนไทยได้มีโอกาสชมรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อเป็นครั้งแรก เราก็ได้ติดตามรับรู้ความพยายามในการสื่อสารสาธารณะให้ประชาชนได้รู้จัก นับได้ว่ากิจกรรมที่กฤษณะทัวร์ยกล้อถ่ายทอดส่งมอบให้กับคนไทยได้ดูทั่วๆกัน มันคือการส่งเสริมกิจกรรมสังคมอย่างมีความรับผิดชอบ มันคือการแสดงทั้งน้ำใจความเข้าใจและก็ความมุ่งมั่นต่อเพื่อนร่วมสังคม เพื่อนร่วมชาติ และก็เพื่อนร่วมโลกของเราขอแสดงความยินดีกับรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อที่ได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงที่ไม่ว่าจะมีน้ำท่วมมีโควิดแต่ก็ยังทำมาได้อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาจุดประกายต่างๆให้คนทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศได้ให้ความสนใจมีความรู้และก็ตระหนักถึงความสำคัญของการออกแบบที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์แต่อารยสถาปัตย์ที่ไปปรากฏกับสิ่งที่ปลูกสร้างนั้นเนี่ยยังไงก็ตามไม่สำคัญเท่ากับอารยสถาปัตย์ที่มีเกิดขึ้นจากในใจขอเป็นกำลังใจขอให้รายการดำเนินต่อไปได้ด้วยความราบรื่นตลอดไปแล้วก็ส่งแรงบันดาลใจไปให้คนทั่วโลกครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
ใจเมืองไทยของเรา